ทุกคนเกิดมามีเวลาอย่างจำกัด แต่น่าสลดที่แต่ละคนทำตนราวกับจะอยู่ค้ำฟ้า เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาทีวันพุธที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 เราพูดกันวันนี้ด้วยปรารภเรื่องเวลาที่แต่ละคนเกิดมาล้วนมีอยู่อย่างจำกัด ทั้งไม่มีใครรู้ได้ว่าถูกจำกัดไว้เพียงใด บางคนเกิดมาไม่ทันไร ไม่ทันได้เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ต้องตายกลับไป บางคนแค่พอได้เป็นหนุ่มเป็นสาว ยังไม่ทันมีครอบครัวก็ต้องตายกลับไป บางคนมีโอกาสได้เป็นผู้ใหญ่ มีครอบครัว มีผัวมีเมียมีลูก แล้วไม่ทันได้เลี้ยงลูกให้เติบโตตัวเองก็ตายกลับไปก็มี บางคนเท่านั้นที่โชคดีได้อยู่ไปจนแก่ แม้ในจำนวนนี้บางคนก็อยู่อย่างเป็นโสดโดดเดี่ยว ไม่มีเมียไม่มีผัว ไม่มีลูก มาผูกพันให้ชีวิตบั้นปลายอบอุ่น แต่ก็ยังโชคดีที่ได้อยู่มาจนแก่จนเฒ่าแล้วค่อยตายกลับไปตามธรรมชาติธรรมดา นี่คือทุกคนเกิดมามีเวลาจำกัด ทั้งยังไม่รู้ด้วยว่าถูกจำกัดไว้ด้วยเวลาเท่าใด แต่ก็น่าสลดใจ ตรงที่คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ งี่เง่างมงายเมาไม้หมกมุ่น จนไม่รู้สึกตัวว่าตนเองจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ แล้วรีบทำคุณงามความดีให้มันสมกับที่ได้เกิดมา คือเมื่อเกิดมาแล้วก็มีการสมมติให้เป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็มีหน้าที่ไปตามนั่นนี่นั้น เช่นเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็มีหน้าที่ที่จะต้องรีบเลี้ยงลูกหลาน อบรมสั่งสอนเขาให้เติบโตเลี้ยงตัวได้ เป็นครูบาอาจารย์ก็มีหน้าที่ถ่ายทอดวิชาให้แก่ ศิษยานุศิษย์ ให้เขาได้มีความรู้ทันเวลาก่อนเราตาย เป็น ผู้นำท้องถิ่นชุมชนประเทศชาติและโลกก็มีหน้าที่ที่จะ บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้าง หลักฐานเอาไว้ให้ พลเมืองได้ร่มเย็นเป็นสุขมีสันติภาพ ให้ทันเวลา เป็นผู้นำศาสนาก็จะต้องสอนธรรมะ สอนสิ่งประเสริฐ ให้สาธารณชนให้ทันเวลาอย่างนี้ เป็นต้น จึงจะ มีคุณค่าสมกับที่ ได้เกิดมา คือเกิดมาแล้วมีค่าไปตามสมมตินั้นๆ ทีนี้ขั้นสูงสุดมนุษย์ทุกคนเกิดมาโดยปรมัตถ์ เราเป็นผลผลิตของธรรมชาติ ดังนั้นหน้าที่ จริงๆของมนุษย์ทุกคนอีกด้านหนึ่งก็คือเราจะต้อง รู้ตื่นเบิกบาน เข้าถึงธรรมชาติเพื่อที่จะได้เตรียมตัวกลับไปสู่ธรรมชาติอย่างสงบ แบบที่ในทาง พระพุทธศาสนาเรียกว่า ไม่ต้องตาย เกิดมาแต่ไม่ต้องตาย เพราะว่าเราตายก่อนตาย คือเข้าถึง ความเกิดแก่เจ็บตายนั้นอย่าง ถึงที่สุดก็เลยนิพพาน นิพพานก็คือหมดอัตตาตัวตน หมดคนที่จะต้องตาย แบบนี้แหละเรียกว่า เป็นชีวิตที่ประเสริฐพ้นมาจากสมมติทั้งปวงครับ